ว ดูแข้งซ้ายจากสำโรงแข้งขวาจากศรีรัตนะครับ อำเภอศรีรัตน์ เอาละครับเดินขยับกระชับพื้นที่
ยกสอง
ทางด้านเพชรดำ
ยกสองเอกใหญ่ 22,000
ดูครับ การไล่แขนท่านไล่แขนดีกว่าครับ เอาละครับสายตรวจคล้อง กอดรัดมัดตี มวย
นี่คือเอกใหญ่นะคะ
เอายัดซ้ายเข้ามา
สายตรวจแดงเพชรดำน้ำเงิน
ดูครับ ลัดเลาะเกาะไล่แขนไล่แขน เอาละครับมีสับล่างสับบน
โอ้
เอาละครับ
ย
เดินเข้ามาครับเพชรดำ
เชื่อว่า ความหนักน่าจะเริ่มมาแล้วล่ะค่ะ
เอาละครับเจาะยางต่อยมาตีหน้าขา
ความหนักความเร็วของอาวุธ
เอาละครับ สายตรวจ เอาดูครับ
ยกที่สองนะ
นี่ พยายามจะ ใช้อาวุธที่ตัวเองถนัดแล้วครับเดินต่อครับเพชรดำ สายตรวจที่ซ้ายจากน้ำเกลี้ยงครับหลุดเนี่ย หลุดโดนหมัดถากไป เตะล่าง เอาคืนยังติดบังครับ ซ้ายเอาพอได้ที
โอ้ย โอ้
เอาละครับสายตรวจคีบแล้วคีบแล้วตี
ดูให้ดีดูให้ดี
ตีหน้าขาตีหน้าขา
เฮ้ เอาอีกแล้ว
เอาเราขยับเดินต่อครับเพชรดำสอสุรเดช ซ้ายขวาขึ้นยังบังได้ซ้ายมาจากสำโรง
สายตรวจกินอุบลแดง
ดูครับคู่นี้ แลกชิงจังหวะกันอยู่ครับช่วงนี้
ยกสองนะคะ เอกใหญ่
ขยับต่อ เพชรดำไตตามด้วยเข่า ขณะที่สายตรวจครับของแล้วเตะ ตีหน้าขา
ถูกสายตานี่จดจ้องเลยล่ะค่ะ
โอ้นะครับเพชรดำ บังได้ครับ ขวามา สายตรวจ เอาละครับ เอาแล้ว สับล่าง เตะขา เอาละครับ
มาก่อนค่ะสองยกผ่านไป
ตำบลหนามแท่งอำเภอศรีเมืองใหม่ ชมฟรีครับชมฟรีพรุ่งนี้
อ้าว
เอาละครับเพชรดำ
เอกใหญ่คู่นี้ยกสาม
เพชรดำขยับควางคล้องตี
สาย
ดูครับขณะที่สายตรวจลัดล้อเกาะ
เอายกสามครึ่งทางแล้วพี่อุทิศ
ตี 22,000ครับ
เอา22,000ครับรุ่นน้องนี่ฝั่งแดงครับสายตรวจ
อ้าวโยกเข้าไปซ้ายบนครับ
น้ำเงินในเพชรดำสอสุรเดช
ดูครับคล้องลัดล้อมัด
หรือว่าเพชรดำพักยก
มัดแน่นๆ287ครับ
287ครับ ลูกศิษย์ของพี่อภรณ์ชื่นต้นครับ
ครับ
รุ่นพี่ห่างหายไปนานครับ
อ้าวดู
นี่เคยชกไว้กับสันติภาพศรีรู้อุบลที่กองบินนะ
โอ้โห ไม่ธรรมดา เอา
โอ้ย
มาเจอรุ่นน้องอย่างสายตรวจอะไรจะเกิดขึ้น ยกสามแล้วนะครับนี่ยกสามของจริงมาแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วใจพี่ใจน้องครับ นี่สายตรวจแดง เพชรดำน้ำเงิน
ดูครับไปสับล่างเจอสายทีขวาเอาไว้ครับ
โอ้22,000ไปกลับ
ดูแล้วอาวุธพอๆกันแล้วครับ ขณะที่เพชรดำเดินเข้าไปกัน ตีหน้าขาครับ
แทงให้สูงแทงให้สูง
สายตรวจ บังเอาไว้ขวาง
เอาแยกยุดยุด สมเพียรชัยสุวรรณครับ อ่างศิลาชุมแพทัวร์ครับ
แล้วก็เดินต่อครับตอนนี้ เดินเข้าไปต่อยลำตัวโดนเข่าของสายตรวจ สายตรวจคล้องแล้วจับตัวแล้วพยายามจะตีหน้าขา ตีหน้าขาครับตีหน้าขาเข้าไป
โอ้โห
โอ้โหนี่ครับ
เอกใหญ่เอกใหญ่
ตีให้เคล็ดตีให้ช้ำตีให้บวม ตีให้เคล็ดให้เดินไม่ได้
ดูว่ารุ่นพี่จะก้าวพลาดนี้พี่อุทิศ ทางรุ่นน้องได้ไหมครับความสดอยู่ที่แดง
อ้าว
ดูครับสายตรวจก็คล้องแล้วก็ตี ดูครับ
สดกับเก๋าใจ
ลงล่างเลยครับเพชรดำ ซ้าย เดินต่อครับ กระบือดื้อยาครับเพชรดำ
ยกสาม ยกสาม สายตรวจเพชรดำ
ครับ ตอนนี้สายตรวจตั้งรับคอยสาดแข้งซ้าย ถีบ ดักด้วยเข่าซ้าย สายหลุดครับเพชรดำ ขวาเอาเลยครับ ขณะที่สายตรวจเข้าไปคล้องผลักออกไปแล้วถีบ ในยกที่ 4ครับยกเงินยกทองครับยกนี้
ครับ
ขยับ
เอกใหญ่ยกสี่ค่ะ
ขยับเข้าไปครับทางด้านเพชรดำสอสุรเดชครับ
สายตรวจแดงเพชรดำน้ำเงิน 22,000 นะคะ ยกสี่
ครับยังได้ให้ยังครับ คนหัวใจหล่อไว้ก่อนครับนักมวย
เพชรดำนี่มองด้านหลังก็คล้ายไม้ไทสันนะ โอ้หุ่นคล้ายกันจริงๆ
ยกที่สี่ค่ะ
เอาละครับเพชรดำขยับต่อครับเจอเข่า สายตรวจล็อก ล็อกล็อกเกาะ ตี
พละกำลังใครจะเหลือเยอะกว่ากัน สายตรวจเพชรดำ
เอาละครับเพชรดำยังคงเดินครับเกียร์ถอยหลังไม่มีเจอ
สดก็ว่าไปที่สายตรวจเก๋าก็ว่าไปที่เพชรดำ
เอา จะเทไม่ได้ตั้งกำแพงบังเลยครับ
โอ้ต้องบอกว่าแก้ได้สวยครับสายตรวจ
ถีบ
ขณะที่รุ่นพี่เอาฮุกซ้ายไปทีนึง ตามฟันด้วยศอกก็เอา
เอาละครับ เอาละครับดู
ครับ ความใหญ่และก็สดของรุ่นน้องครับสายตรวจครับ
วันนี้ได้ลอยนิดๆนะครับเดินเข้าไปครับ เพชรดำ เอาแข้งซ้ายของสายตรวจ ถีบ
เอาต่อยมาก็วืดไปครับ
ล็อกเอวเก็บอาวุธ ทางด้านสายตรวจครับวันนี้
ยกสี่แล้วนะคะ 22,000
ลง หลานพี่น้องอำเภอสำโรง
โอ้ย สายตรวจแดงเพชรดำน้ำเงิน
เอาละครับขยับต่อครับเพชรดำสอสุรเดชครับ ถีบ นี่
โอ้
พยายามจะใช้ศอกกลับหิรัญม้วนแผ่นดินซะหน่อยโดน แทะลงไปเลยครับ แข้งซ้าย ถีบ วันนี้ทางด้านสายตรวจ ชกเชิงรับ แข้งซ้ายทีซ้าย
โอ้ทำอะไรดูดีไปหมดแล้วพี่อุทิศตอนนี้ครับ
เอา
แต่อะไรก็ไม่แน่ครับหมัดมวยครับ
หมดขุนใหญ่28พุทธนิคมหนอสนามบิน29คำไม้ใหญ่30หินแห่31ดงบางดอนมดแดง
แล้วก็12 มีนาก็หนองคำพาท่าคอเป็นจรักนะคะ12 มีนา
เอาละครับมาดูต่อครับ
อ้าวยกสุดท้ายครับ สายตรวจเพชรดำ
อาจารย์สมเพียร
22,000กับยกสุดท้าย
อาจารย์สมเพียรใจสุวรรณครับควบคุมการชก มีหน้าที่สับกับชูมือ ยกสุดท้ายครับดูครับ ปาฏิหาริย์มีจริงหรือเปล่าครับดูครับ
นี่ เวลาที่เหลือเวลาที่เหลือ
เพชรดำสอสุรเดชหมัดกับศอกครับที่เหลือ หมัดเปลี่ยนชีวิตมีหรือเปล่า ศอกมรณะมีไหม นักมวยนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ
ครับ
เพียงเสี้ยววินาที
อะไรก็ไม่แน่
เอาละครับตอนนี้ เพชรดำ รุ่นพี่จากศรีรัตนะ ขณะที่สายตรวจก็ สู้พลางหนีพลาง
สุดท้ายค่ะ
คารวะรุ่นพี่
พี่กับน้องแจกใจให้กันค่ะ ถือว่าทำเต็มที่นะ
สมเพียรจากสามชายเพื่อให้คะแนนครับรอบๆสนามครับแล้วก็ชูมือไปที่
สายตรวจ วินอุบลยินดีด้วยครับให้กำลังใจกับทางด้านเพชรดำพักยก287หรือว่า2
ยกที่หนึ่งครับ3 ยก
แบบนี้ก็หมด3 ยกแล้วครับ มวยใหม่ต้นกล้า
เอาแม่ขึ้นมาก็ใส่เลยสอบแววว่าจะเป็นเกมสั้นนะพี่อุทิศแบบนี้
ดูท่าหมดหลังคู่สำคัญ3 ยก ขอบคุณน้องออนน้องหนุ่ม อรไทยกัญญาลูกแก้วนะ ทีมงาน AIA โตชิ3 ยกครับตอนนี้ยกที่1 2,000 บาททุนการศึกษา แต่เพชรยอด MJ
เอาอยู่ไม่อยู่ คู่นี้ใส่กันโหดครับ เอาโดนเหมือนกันโดนเหมือนกันนะสะบัดเสียบ ขวาโอ้ หมดยกที่หนึ่งครับ
เริ่มตั้งแต่5 โมงเช้านะคะเลี้ยงพระแล้วแล้วก็ใส่เลยโบสถ์ต้นกล้ายันถึงตอนเย็นแล้วก็ต่อก๊อกสองไปเลย
อ้าว
ชมฟรี
ล้มบ่อยครับฝั่งแดงจักรเพชร
ชมฟรีชมฟรีครับ
บ้านบัวทองท่าช้าง
ผู้บรรยายก็คงจะมีหน้าที่ไล่คู่มวยเฉยๆ มีหน้าที่ห้ามนักมวย
เอาแทงมา ท้อง ปิดเอาล้มด้วยกันเอา ลุยแล้วจักรเพชรลุยแล้ว
จักรเพชรสีแดงยอดเอ็มเจน้ำเงิน 2,000 ทุนการศึกษาไปกับ
เอาเริ่มจะไม่ลงแล้ว แลกมันครับอย่าหมดอย่าเหี่ยวนะ พอๆกันครับคู่นี้ ไปอีกแล้วแกล้มต่อยจริงๆจักรเพชร มวยสร้างของเสียกรครับ เอา แทงครับไปอีกแล้วจักรเพชรซ้ายตาม โอ้แทงเบามากเลยครับ เอาอย่าหมดอย่าเหี่ยวนะอย่าโอนเอ็นไปมา แลกมัด แทง เหน็บขวา จะบอกว่าเล่นไม่ถูกละมวยแบบนี้ครับ
บอกเลยว่ารุ่นนี้นี่รุ่นปราบเซียนนะ ไม่รู้ว่าจะเชียร์ใครดี
แทงให้หนักๆเหมือนรุ่นภูธรนี่แทงตาละพันตาละหมื่น
จักรเพชรยอดเอ็มเจ 2,000 ไปกับ
เอาไม่แน่นะไม่แน่นะอย่าเดินหนีอย่างนั้น เอาหัวเริ่มจะต่ำ หมดยกที่สองครับอย่าดมอย่ามอง ทำได้ทำครับดูว่าน้ำมันนี่เหลือเยอะไหม เอา ใส่เลยแล้วจับกระเพชรยกสาม ยอด MG ครับน้ำเงินเอามา1-2วงใน แทงซ้าย โอ้ เอาเลยคู่ต่อสู้ไปอีกครับเอา ต้องรักษาทรงด้วยนะเวลาเดิน
เก็บทรงไม่อยู่เก็บทรงไม่อยู่
ไม่ อย่าเดินคล้ายๆกับจะยอมครับก็ต้องเดินแบบสู้ครับ เชือกไม่เกี่ยวครับอ้าวแยก
จักรเพชรแดงเอ็มเจน้ำเงิน
นี่เดินคล้ายๆจะหนีอีกแล้วเอาแข้งสาด
จะหนีไปไหน
เอา
ยกสุดท้าย
สองตลบสองตลบ เอาแล้ว เอาหมดไม่หมดอยู่ไม่อยู่
จบค่ะ สงครามสงบ จบรอผลอย่างเป็นทางการ
ขาดแลนครับผม ขาดแลน